สวัสดีค่ะมาพบกับพี่เสี่ยวเหยานะคะ วันนี้เสี่ยวเหยาก็มีข่าวคราวในส่วนของการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลสุรินทร์มาฝากกันนะคะ ซึ่งคราวที่แล้วที่ได้ประกาศลงทะเบียนใช่ไหมคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนหมอพร้อมนะคะ ระหว่างวันที่ 7 วันที่ 8 ให้มารับวัคซีนตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะคะ วันนี้เสี่ยวเหยาก็มีข่าวคราวมาแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนหมอพร้อมนะคะ ระหว่างวันที่ 9 ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ สามารถมารับวัคซีนได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึงเวลา 15:30 น.นะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในส่วนของวันที่ 12 วันเสาร์ที่ 12 มิถุนายน 2564 นะคะเขาจะเลื่อนมาฉีดในวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2564 นะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนในวันอาทิตย์ที่ 13 มิถุนายน 2564 ก็ให้มารับวัคซีนในวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2564 นะคะ ซึ่งจะไม่ฉีดเสาร์อาทิตย์นะคะ ใครที่ได้คิววันเสาร์ก็เลื่อนมาเป็นวันศุกร์ ได้คิววันอาทิตย์ก็ให้เลื่อนมาเป็นวันจันทร์นะคะ ให้เริ่มฉีดตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปไปจนถึงเวลา 15:30 น.นะคะ ซึ่งเสี่ยวเหยาเองและแล้วก็ได้อยู่ในคิวของเวลา ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 นะคะ ซึ่งเสี่ยวเหยาลงทะเบียนวันที่ 10 มิถุนายน 2564 วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับตัวเองให้ฟังนะคะ เพราะว่าเสี่ยวเหยาฉีดวัคซีนมาแล้ววันนี้แหละ แต่ว่า ก็มาพูดหลังจากเลิกงานนะคะ ก็เลยจะเป็นการฉีดของแขนข้างขวานะคะ เสี่ยวเหยาตอนนี้ยังไม่มีอาการใดๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ เพราะว่าก่อนนอนเราเคยเล่าไปฟังว่าเผื่อความตื่นเต้นนะคะ อาจจะได้ฉีดสัปดาห์นี้แล้วเราก็ได้ฉีดสัปดาห์นี้จริงๆนะคะ วันนี้ก็วันที่ 10 มิถุนายน 2564 เสี่ยวเหยาลงทะเบียนไว้เวลา 11 นาฬิกานะคะ แต่ว่าเราไปถึง จุดฉีดวัคซีนนะคะ เวลา 10:30 น.เราไปก่อนเวลาอย่างน้อย 30 นาทีนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ข้อควรปฏิบัติที่เคยได้บอกกันไปแล้วนะคะ เราจะต้องนอนอย่างน้อย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอไม่ออกกำลังกายหนักนะคะ งดชากาแฟเลยนะคะ ต้องงดเลยนะคะ คุณหมอบอกอย่างนี้นะคะ ให้งดนะคะสำหรับท่านใดนะคะ เสี่ยวเหยาเองจะมีที่บอกว่ามีปัญหาในส่วนเรื่องของการนอนหลับก็เพราะว่าตื่นเต้นนะคะ วันจันทร์ที่ 7 ก็เชียร์ฟุตบอลนะคะ วันอังคารก็นอน 4 ทุ่ม 15 นาทีนะคะ แล้วเมื่อวันพุธนอนประมาณ 3 ทุ่ม 40 นาทีนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นนะคะ ก็แต่ว่าง่วงนอนแล้วแหละ เราก็คิดว่าเรานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแหละ แต่ว่ามันจะตื่นเต้นตรงที่เราถึงเวลาวันที่ 10 นะคะ เวลาหมอนัดแล้วอ่ะ เราดื่มน้ำตอนเช้าเกือบลิตรครึ่ง ไม่ใช่ลิตรครึ่ง 1 ขวดนะคะ 0.6 ลิตรนะคะ ก็คือประมาณขวดเล็กๆเนี่ยเรากินหมดเลยนะคะ เราก็พอมาทำงานก็กินน้ำอีกเกือบได้ประมาณ 1.5 ลิตรนะคะ ขวดใหญ่ๆ เรากินน้ำเยอะมากก่อนไปฉีดนะคะ ก็เลยกว่าจะถึงเวลาจริงๆ เราก็เข้าห้องน้ำหลายรอบนะคะ เพราะว่าอาการตื่นเต้นนี้ทำยังไงมันก็ไม่หายนะคะ เพราะว่า ตอนผ่าตัดตัวเองนะคะก็เคยตื่นเต้นแล้วแต่พอจะมาถึงวัคซีนนะคะเป็นเรื่องของ อะไรที่ใหม่ๆนะคะเสี่ยวเหยาตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเพราะว่าได้รับวัคซีนครั้งแรกนะคะถามว่ากังวลไหมกังวลค่ะเพราะว่าเราอ่านข่าวมาบางทีก็ มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวแบบที่ทำให้จิตใจของเราแบบคิดไปก่อนแล้วอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็กลัวเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะคะแต่ว่าพอถึงคิวแล้วก็ไปตามเวลานัดนะคะเพราะว่า เดินไปนะคะเพราะว่าที่ทำงานจะอยู่ในใกล้ที่ฉีดวัคซีนนะคะซึ่งตอนนี้เขาได้ย้ายจากโรงพยาบาลสุรินทร์มาเป็น โรงพยาบาลสนามวัคซีนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะคณะวิทยาการจัดการอาคาร 44 นะคะซึ่งเสี่ยวก็อยู่ใกล้ตรงนี้เดินไปประมาณ 800 เมตรก็ถึงที่แล้วนะคะประมาณ 2 นาทีนี่แหละแต่ว่าพยายามเดินช้าๆเพราะว่าไม่อยากให้ถึงเร็วนะคะมันตื่นเต้นนะคะพอไปถึงอาคาร 44 ใช่ไหมคะคณะวิทยาการจัดการจุดแรกเลยนะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมไปคือบัตรประชาชนนะคะเพราะว่าในแอปหมอพร้อมเราก็มีแล้วแต่ว่าพอไปถึงจริงๆเขาไม่ได้ใช้เขาสามารถเช็คข้อมูลของเราได้นะคะเราก็เอาบัตรประชาชนไปนะคะจุดแรกเลยนะคะก็ชั่งน้ำหนักส่วนสูงแล้วก็วัดอุณหภูมินะคะ 36.6 ค่ะก็วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะพอหลังจากนั้นนะคะเมื่อจุดที่1เสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ไปจุดที่2ในการกรอกความยินยอมนะคะว่าเราจะรับวัคซีนนะคะเขาก็จะถามให้เรากรอกข้อมูลของตัวเราเองนี่แหละเลขบัตรประจำตัวประชาชนอายุที่อยู่นะคะสามารถให้ใครติดต่อได้นะคะญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ขอเบอร์เราไว้นะคะแล้วก็ให้เรากรอกแบบสอบถามว่าเราเป็นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไหมเคยนอนโรงพยาบาลก่อนหน้านี้ 14 วันไหมหรือว่าอยู่ในช่วงของการตั้งครรภ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เราติ๊กถ้าไม่ใช่ก็ติ๊กแต่ว่าเสี่ยวเหยาก็มีอยู่อันนึงนะคะติ๊กว่าใช่นะคะเพราะว่ามีความกังวลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 คือกังวลไงคะเราอาจจะ คือมันใหม่มากนะคะเราก็ตื่นเต้นแหละค่ะเพราะว่าบอกไม่ถูกอ่ะมันใจสั่นนะคะ ใจสั่น ปวดฉี่หลายรอบเข้าห้องน้ำหลายรอบนะคะอาจจะเป็นเพราะเราดื่มน้ำมากนะคะแต่ว่ารู้สึกแต่ว่าเราใจสั่นมากๆตื่นเต้นนะคะก็คือเรื่องของเรื่องคือตื่นเต้นเราก็ไม่รู้ว่าเรานอนหลับเพียงพอไหมคะ สามทุ่มสี่สิบ นะคะแต่ว่าพอจุดที่2เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะก็ไปจุดที่3นะคะจุดที่3ก็เดินออกไปเลยไม่ใช่เดินเข้าไปนะคะแล้วคุณหมอก็มาพบคุณหมอคุณหมอก็จะถามว่ามีโรคประจำตัวไหมอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่าหนูมีผ่าตัดมะเร็งไทรอยด์คุณหมอเขาก็จะเขียนระบุไว้ว่าเราอยู่ในตรงนี้ว่าเป็นมะเร็งไทรอยด์นะคะ จากนั้นนะคะก็เข้าไปจุดที่1เลยข้างด้านในนะคะก็คือเตรียมบัตรประชาชนเขาก็จะ เช็คข้อมูลของเรานะคะเราก็ใช้แค่บัตรประจำตัวประชาชนเขาก็จะคีย์ไปแล้วแล้วเขาก็เอาบัตรประชาชนของเราสแกนเราก็เป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะก็มีข้อมูลเขาก็จะออกอันที่2ให้นะคะว่าไป อันที่2จะเป็นจุดของการวัดความดันนะคะวัดความดันก็ประมาณ99เราก็อยู่ในช่วงของปกตินะคะถามคุณหมอแล้วเราก็ไม่ได้ อะไรนะคะไม่ได้ความดันสูงเนาะเราปกติแหละ99พอจากนั้นก็จะเป็นซักประวัติเราจะพบคุณซักประวัติกันก่อนนะคะเขาก็ถามว่าเราระหว่างมาเนี่ยมีอาการเจ็บหน้าอกไหม ใจสั่นตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามเราว่าอาเจียนไหมอะไรเงี้ยค่ะก่อนที่จะมาเราก็บอกว่าไม่มีอาการแน่นหน้าอกหรือแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าหนูจะตื่นเต้นเหมือนจะใจสั่นมากกว่านะคะเขาก็เลยบอกว่า หนูก็เลยบอกว่าหนูผ่าตัดช่วงปี60หนูจะมีกังวลอะไรอย่างเงี้ยไหมก็เลยเขาก็เลยส่งหนูไปพบคุณหมอนะคะให้พบคุณหมอก่อนที่จะไปจุดที่4ก็คุณหมอก็จะถามเราว่าผ่าตัดตั้งแต่ปีไหนนะคะมีกินยาฮอร์โมนไหมหนูกินยาฮอร์โมนนะคะเพราะว่า ไทรอยด์ถูกตัดไปแล้วใช่ไหมคะหนูก็จะกินยาฮอร์โมนมาตลอดนะคะก็เลยกังวลไหมคุณหมอบอกว่าแล้วพี่พยาบาลด้วยค่ะเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นเหมือนหนูแหละเขาก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นก็เลยแต่ที่จริงๆหนูก็บอกว่าระหว่างเดินมาหนูเหมือน ใจสั่นนะคะก็จะกลัวว่าเครียดไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีคอมเมนต์ว่ากังวลเกี่ยวกับการฉีดนี่แหละค่ะต่อมานะคะในจุดที่4เขาก็จะ ให้เรา จุดที่4ทำอะไรหนูจำไม่ได้อาจจะลืมนิดหน่อยนะคะก็จะดูข้อมูลออกใบนัดให้เรานี่แหละแล้วก็จุดที่5จะเป็นการฉีดวัคซีนนะคะเราก็นั่งรอก่อนเพราะว่าช่วงที่เสี่ยวเหยาไปนะคะยังเขาบอกว่าหนึ่งกระปุกอะค่ะต้องฉีดประมาณ10คนใช่ไหมคะเสี่ยวเหยาไปเป็นคนแรกก็เลยต้องนั่งรอก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยววัคซีนเปิดแล้วอาจจะเสียหรือเปล่านะคะก็เลยต้องรอเพื่อนอีก10คนก่อนรออีกนิดนึงรอไม่นานนะคะเมื่อมาครบแล้วนะคะก็ได้เริ่มการฉีดหนูฉีดข้างขวานะคะเพราะว่า เรามีปัญหาตั้งแต่ตอนที่ไม่สบายใช่ไหมคะเราผ่าตัดบางทีก็นอนข้างซ้ายได้บางทีก็นอนข้างขวาไม่ได้แต่ว่าพอช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมาเสี่ยวเหยานอนข้างขวาไม่ได้นอนข้างซ้ายได้เราก็เลยอยากฉีดวัคซีนข้างขวาเพราะว่าอาจจะระบมอย่างเงี้ยเราก็จะได้ไม่ต้องนอนข้างขวาเราก็นอนข้างซ้ายได้อันนี้ก็เลยเลือกที่จะฉีดข้างขวานะคะจากนั้นคุณหมอก็ฉีด แป๊บเดียวเองค่ะหนูไม่รู้สึกเจ็บเลยนะคะมันเหมือนเข็มเข้าไปแล้วก็ดึงออกคุณหมอมือเบามากเลยนะคะจากนั้นก็ไปนั่งสังเกตอาการประมาณ30นาทีพอนั่งสังเกตอาการระหว่างนั้นนะคะเราก็ไม่มีอาการใดๆนะคะก็รอคุณหมอ พี่พยาบาลนะคะเขาก็จะเอาพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะเขาก็จะเอาใบนัดมาให้เรานะคะ ใบนัดก็จะฉีดอีกทีวันที่30 กันยายน 2564 นะคะสิ้นปีก็งบประมาณนะคะก็เลยบอกว่า ช่วงสิ้นปีงานเยอะแน่นอน <laughs> เราก็เลยอาจจะมีปัญหาตัวตรงนี้ไหมแต่ว่าเราก็ได้นัดในวันที่30นะคะนั่งรอ การประมาณ30นาทีแล้วก็ไม่เป็นอะไรเราก็กลับได้นะคะแล้วก็มาเจอพี่ๆทุกท่านนะคะเขาบอกว่าอาการหลังจากเราฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหมคะก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะเพราะว่าอาจจะมีบ้างเล็กน้อยที่มีอาการข้างเคียงนะคะแต่ว่าบางท่านนะคะฉีดเมื่อวันที่7แล้วก็อาจจะเป็นไข้เล็กน้อยนะคะเล็กน้อยแต่ว่าเช้ามาก็ทำงานได้แต่ว่าบางท่านนะคะก็คือฉีดวันที่7วันที่8วันที่9ก็จะไม่มีอาการใดๆเลยแต่ว่าจะมาไม่สบายเล็กน้อยในช่วงวันที่10นะคะก็ขึ้นอยู่กับ สภาพร่างกายของแต่ละคนนะคะ ซึ่งเสี่ยวเหยาเองวันนี้ยังไม่มีอาการใดๆ เราก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะคุยไปประมาณสัก 3-4 วันนะคะ เพราะว่าบางท่านนะคะวันแรกก็ไม่เป็นไรนะคะ วันที่ 1 วันที่ 2 ไม่เป็นไร แต่วันที่ 3 วันที่ 4 ก็ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าถ้าเหมือนเรากังวลหรือไม่สบายใจก็กินยาพารานะคะ เหมือนรู้สึกไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้กินยาพาราไปก่อนนะคะ แต่ว่าเสี่ยวเหยาก็เลยถามว่า ถ้าไม่เป็นอะไรนะไม่กินก่อนได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่มีอาการเนาะ แต่ว่าเราจะพยายาม ห่มผ้าหนาๆไว้เลยค่ะ คืนนี้ เพราะว่าถ้าผ้านวมเลยค่ะจะห่ม2ชั้น แล้วก็จะพยายามนอนให้เร็วๆนะคะ วันนี้จะพยายามนอนเร็วๆมากนะคะ เพราะว่าประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนเราก็จะต้องนอนหลับให้เพียงพออีกประมาณสัก 2-3 วันเพื่อดูอาการไปก่อนนะคะวันนี้ก็เลยจะมาเล่าข้อตื่นเต้นอะไรให้ฟังนะคะ เพราะว่าเสี่ยวเหยาเองฉีดวัคซีนครั้งแรกใช่ไหมคะ เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเสี่ยวเหยานะคะ ซึ่งไม่เคยฉีดนะคะ เคยฉีดครั้งเดียวตอนเป็นไข้แล้วเราก็ไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ได้ฉีดนะคะ ก็เลยอันเนี้ยตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเราฟังคนอื่นมาด้วยนะคะ บางทีมันเกิดความพะวงเราระแวงในจิตใจของเรา เราก็เลยแบบ อยาก ทดสอบนะคะ เพราะว่าระหว่างที่คุณหมอ ปรึกษาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าไม่ต้องกังวลเนาะ เราก็เริ่ม สบายใจไปเปราะหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมาถึงคิวฉีดวัคซีนก็ไม่ตื่นเต้นนะคะ แต่พอคุณหมอนะคะ ถอนเข็มออกนะคะ มันเหมือนโล่งไปเลยอะค่ะ มัน เหมือน ที่เรากังวลไว้มันหายไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ความรู้สึกของเสี่ยวเหยานะคะ ซึ่งอันนี้เราก็มีอาการหลังฉีดบ้างนะคะ เผื่อมีนะคะ เผื่อท่านใดที่พบอาการหลังฉีดนะคะ ก็มี ปวดกล้ามเนื้อ ปวดบวมแดงนะคะ ร้อนบริเวณที่ฉีดไข้หรือว่าอาจจะท้องเสียนะคะ ปวดกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามที่เราฉีดนะคะ แขนที่เราฉีดนะคะ ก็พยายามไม่ใช้ไม่ทำงานหนักนะคะ แต่เราก็มีเขียนหนังสือเขียนอะไรทำงานนี่แหละก็ไม่เป็นไร แต่คิดว่าไม่หนักมากนะคะ เราก็มีอาการปวดศีรษะหรือว่าอ่อนเพลียนะคะ ถ้า คลื่นไส้ผื่นอาเจียนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาการในการฉีดวัคซีนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีอาการใดๆนะคะ อันนี้พี่เขาบอกมา แต่ว่าหลังจากฉีดวัคซีนแล้วเนาะ เรานั่ง 30 นาทีเสร็จแล้วใช่ไหมก็ไม่ใช้งานในแขนที่เราฉีดวัคซีนนะคะ หรือว่าถ้ามีไข้ก็ให้กินยา อันนี้ก็มีมาฝากกันนะคะ เพราะว่าเสี่ยวเหยาได้ในส่วนของ AstraZeneca นะคะ เพราะว่า อันนี้เขาจะใช้สำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป เขาบอกว่าผลข้างเคียงจะน้อยใช่ไหมคะ แต่ว่าบางทีเสี่ยวเหยาเองนะคะ ทั้ง อายุยังไม่ถึงนะคะ แต่ว่าเสี่ยวเหยาจะอยู่ในกลุ่มของผู้มีโรคประจำตัว เขาก็บอกว่าสามารถฉีดได้ทั้ง ซิโนแวคกับ AstraZeneca แต่ว่าช่วงนี้วัคซีนของ AstraZeneca มาเสี่ยวเหยาก็เลยได้ฉีดของตัวนี้นะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีผลข้างเคียงใดๆ แต่ว่าถ้าหลังจากนี้ต้องดูคืนนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยววันหลังเสี่ยวเหยาจะมาเล่าอาการให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้เสี่ยวเหยาก็มีข่าวคราวในส่วนของการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งเสี่ยวเหยาเองก็ได้ฉีดแล้ววันที่ 10 มิถุนายน 2564 นะคะ ในส่วนของผู้มีโรคประจำตัวที่ลงทะเบียนหมอพร้อมนะคะ หากมีข่าวคราวในการฉีดวัคซีนในส่วนของใดๆเพิ่มเติมเดี๋ยวเสี่ยวเหยาจะมาแจ้งกันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ